ไหนเดี๋ยวมาดูเอา
สามวงพอดีทั้งหันไหม นั่นดนตรีสาวน้อยดนตรีรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองกองกันอยู่นี่หมด
โอ้หลายโพด
ขอฟังมาดูเมื่อกี้มือเจ้า
มือเจ้ากินดอกไอายสิห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจจริง แน่ลืมแล้ว เคยตัวเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่เป็นคนหลายใจฮักไผ ก็ฮักจริงสิสาบสิแซงให้เจ้าถือเขาทิ้งว่าในชีวิตจริง มันจบบ่เท ดอกเด้อ
อ่า ลองดีก็ต้นฉบับปะ
สร้างวาแท้ ป้าพี่น้องคือหลายแท้วะ
คือหู
หลาย
คือหู
ขอเสียงพี่น้องกาฬสินธุ์แน่แล้ว อุ้ยพี่น้องชาวนั้นกาฬสินธุ์หน้าตาดีสู้ผู้สู้คนนะ
วานผู้ว่าเขาจะว่าหน้าตาดีนะฮะ
ว่าฮะแท้เขาจะเอาเงินมาแถมให้ฉันดอกว่า
โอ้
บ่ฮู้สิไปสายผู้หญิงอยู่ทางข้างอยู่กาฬสินธุ์แม่เนาะ
ฝาก
เขาเคยกาฬสินธุ์นะ
ขอบคุณพี่น้องบ้านต้อนเด้อเพิ่นไปเขาติดต่อว่าจ้างหลังเวทีแต่ว่าบ่ได้กันเพราะมันติดแล้วเดือนกุมภามีนา
ครับผม อ๋อ ครับผม
มกรากุมภามีนาเมษางานเต็มแล้ว
มีมีว่างอยู่เดือนตุลาเป็นบางมือนะครับเทศกาลหกหกหกเจ็ด
บอกแล้วว่าให้หกแปดเด้อจนหกแปดว่างอยู่
แปด
ครับ
ตอนนี้คิวงานเข้ามาแล้วร้อยแปดร้อยแปด
สอง ร้อยจะได้มาสองร้อยเดี๋ยวพอเอ้ย
สองร้อยแล้วสิ
แมนครับ
เนี่ยแสดงว่าตัวข้าวตัวหนึ่งของ
ปีนาเด้อพี่น้องเด้อประชาสัมพันธ์ผู้ใดมีลูกหลานอยากเต้นผมอยากได้แดนเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบชีวิต
ครับ
ปีนี้ประคองกันให้จบไปจบกันไปก่อน
หญิงก็ได้ชายก็ดี
แมนครับ
มาวัดแต่มีใจที่สิมารวม
รุ่นนี้มันหางหัวเคียงแล้วรุ่นเนี่ยนะ ใช่ข้ามหมาก็จะเต้นหมุนเราเป็นลมมาเนี่ยคอยได้เอินรถรีเฟอร์มาอยู่ข้างเวทีทุกงานแท้จะเจ้าไปนะ
โอ้แต่ว่าทีมนี่หางเคียงทีมนี่ผมบอกเลยว่าเปียงเคียงดื่มแน่นอนเลยล่ะ
แม่ยังหลังแค่ลืม
ละละมุดละมุด น้ำละมุด
สองคนนี่มาแล้วต้องได้มวนได้ยืนได้เสื่อนเท่านั้น
ครับผม
ครับ
เอาฟังเพลงบาท
อ่ะ
มื่อนี้ศิลปินมาหลายอาจสิยุดเบรกยุดเบรกไปแน่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
ครับ
ว่าว่ากันแต่ว่าความสนุกไข่มดจดสอดแกง
ครับ
เอาพบกับนะครับน้องต๋อมน้องแม็กกี้ศิลปินสาวน้อยแมงแมวล่าเพชรบ้านแพงครับ